สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ในป่าอีกตามเคยนะคะ พามาเก็บเห็ดค่ะ เก็บได้เยอะแล้วค่ะ เพิ่งมาอัดคลิปเอ่อเปิดกล้องค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่นู่นมีแต่ดอกใหญ่ๆ ทำการเก็บเลยค่ะ กล้องไว้ก่อน สัตว์มันเตะ ดูพวกนี้กระตุกกระติก อันนี้ดอกใหญ่มาก เละแล้ว เละแล้วหรือเปล่า ดูดอกนี้ ว้าว ก็ค่ะ เห็ดผึ้งดอกแรกจ้าของปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้ย แก่นิดนึงค่ะ เก็บค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดอีกตามเคย ฝนสองสามวันดู เห็ดมันชุ่มน้ำ อุ้ย กลุ่มแล้วเพื่อนๆ เก็บเลยค่ะ ดู มันรกหน่อยนะคะ เก็บยังไงตรงเนี้ย โอ้ยเนาะ ดู เก็บยากหน่อยเนี่ย อันไหนเล็กๆก็ปล่อยมันไปนะคะ ไป เก็บรอบหน้า เข้าป่าคนเดียวอีกตามเคยนะคะ ดู โอ้ย เก็บมันมือเลยกลุ่มนี้ นี่ แล้วก็โอ้ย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  กล้องสั่น ดอกเล็กๆก็เอาไว้ กองเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวตัดขาโอ้เห็ดกลุ่มนี้มันหาที่เกิดมาได้ มันมาเกิดใต้ตอไม้ เก็บยังไงล่ะคราวนี้ โอ้ย อันนี้ขายาวมากอันนี้ ดู โอ้ยมันหักเหมือนมันเก็บไม่ได้ โอ้ยเสียดาย เก็บค่ะ ขายาว ยุงก็ยุง ยุงกัดหน้า แตกแล้ว ดู เห็นไหมเพื่อนๆ มันอุตส่าห์เกิด ดู โอ้ย ดูดอกนี้ ขายาวสวยมาก เก็บกลุ่มนี้ก่อน ว้ายหักมาแล้ว อืมกลุ่มเมื่อกี้นะคะ ว้าว เห็ดผึ้งดอกที่สองค่ะ โอ้ย แก่นิดนึง ต่อเลยจ้า ดูดอกนี้ ว้าว ดูลายมัน ดูอันนี้ แหวกค่ะแหวกว่าดอกใหญ่อะ เฮ้ย ดูไม้ ว้าว เริ่มแก่แล้ว ดอกนี้ล่ะ วันนี้ อันนี้เปื่อยเลย เฮ้ย เก็บค่ะ ดูมันเกิดเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ไม่เอาค่ะ เล็กเกิน ไหนล่ะ เมื่อกี้ ขึ้นไปอีกไหนล่ะ โอ้ยนี่ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่มาก ว้าว อีกดอกหนึ่ง เฮ้ยนี่สวย เฮ้ย เพื่อนๆดูมาเจออีกกลุ่ม กลุ่มนี้สวยมากเลยค่ะดู เดี๋ยวไล่ให้ดูนู่น ลงไปถึงข้างล่างตรงนั้น ไม่รีรอเก็บเลยค่ะ ว้าว อุ้ยขายาวขาใหญ่ อุ้ยไหล ลื่น มาเก็บขาดอกนี้ เดี๋ยวค่อยไล่ขึ้นไปข้างบน ว้าว ดูดอกนี้ ว้าวสอนดอกนี้ ดู อลังการ เก็บเลยค่ะ เก็บจนเมื่อยมือละคราวนี้ เฮ้ยเก็บยังไงล่ะกลุ่มนี้ดู โอ้ย อันนี้ยกให้เป็นดอกใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยค่ะดู ว้าว ใหญ่จนแตกเห็นไหมดอกนี้แตกแล้ว โอ้ย ฉันไม่อยากให้เธอแตกไปมากกว่านี้ โอ้ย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  อ้ายดูดอกนี้ โอ้ยดอกนี้สวยมากแก่จัดแล้วเต็มที่โตเต็มที่แล้ว สองดอกนี้ล่ะ อืม ไล่ไปไล่ไป ยาวไปยาวไป อืม ไหนนะ ดู เนี่ยมันเกิดอยู่ใต้ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไล่ลงไปข้างล่างนะ ดูดอกนี้ ว้าวดอกนี้สวยค่ะแน่นมาก ดอกนี้ละโอ้ดอกนี้ใหญ่มาก ว้าว โอ้ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ กองนี้ แล้วก็กองบนนั้น จ้าโอ้ยขาอวบใหญ่มากอันนี้ เก็บจ้าดูช่อนี้ อุ้ยแตก ว้าว จ้า เพื่อนๆเห็ดมันปูกลุ่มนี้ แล้วก็ตรงนี้ เห็ดมันปูไม่พอ เดี๋ยว อะไรเอ่ย ดูทรัคคันตาเรล ดู เนี่ยช่อนี้ใหญ่มาก เห็นไหมเล็กๆกันแล้วอ้าวเหยียบเหยียบเห็ด แล้วก็ฝั่งนู้น เนี่ย โอ้ว้าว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 แล้วก็เนี่ย โอ้ยขึ้นเยอะเลยค่ะนะมีแต่อันเล็กๆว้าว เก็บเห็ดมันปูก่อนดีกว่า เก็บค่ะ อันนี้ดอกเล็กไม่เอา ไปมาเก็บรอบหน้า เนี่ย อันนี้ไม่ขามันอวบก็เลยเก็บค่ะ เนี่ยดู ว้าว เราไม่เก็บวันนี้ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บหลังจากเรา ที่ตรงนี้เริ่มมีคนรู้เยอะแล้ว เราจะเก็บเฉพาะดอกโตๆนะคะ ที่ว่าพอเก็บได้ กองไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ อันไหนเล็กมากก็ไม่เอา ดูอันนี้ มันเกิดตอนช่วงที่ฝนไม่ตกอะ ตะกร้าแล้วเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว จบคลิปแค่นี้แล้วค่ะ